ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็ได้มาถึงสักทีนะครับ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังแต่เห็นทีนี่แทบช็อกเลยนะเนี่ย และในวันนี้ผมจะมาแกะตัวอย่างแรกของ Resident Evil Village กันครับ เริ่มต้นมาจะมีคำพูดเขียนขึ้นมานะครับว่าเรื่องราวของเขาใกล้จะถึงจุดจบแล้ว อันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าคำว่า his หรือว่าคำว่าเขาที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันเป็นจุดจบของใครกันแน่ เป็นจุดจบของคริสหรือเป็นจุดจบของอีธาน อันนี้เราก็ต้องมาคาดเดากันในภายหลังนะครับ เปิดมาฉากแรกเลยนะครับ มีอาก็ได้เล่านิทานพื้นบ้านให้กับตัวอีธานได้ฟัง ซึ่งดูเหมือนว่ามีอาจะค่อนข้างอินกับเรื่องราวแบบนี้ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งอีธานก็ดูจะเป็นกังวลนะครับ แต่ว่ามีอาก็ได้บอกว่าให้เลิกพารานอยได้แล้ว ซึ่งนิทานที่มีอาได้พูดนั้น มันดูสมจริงเสมือนว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆเลยนะครับ และหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปยังบ้านอีกหลังหนึ่ง
No, no! Friendly. Friendly. Who are you? Who sent you? What's going on? I... They're coming. Who is?
สำหรับฉากนี้นะครับ อีธานจะได้มาเจอตาแก่คนหนึ่ง ซึ่งในไทม์ไลน์นะครับผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นช่วงที่มีอาได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับ และดูเหมือนว่ากลุ่ม werewolf จะเข้ามาทำร้ายทั้งสอง โดยที่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าจุดประสงค์ของพวกเขาตั้งใจจะเอาสองคนนี้ไปทำอะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากนั้นภาพก็จะเริ่มสลับทับซ้อนกันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะนำ footage บางส่วนที่น่าสนใจมาพูดถึงการเป็นข้อๆแล้วกันนะครับ โดยเริ่มที่คำถามที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันมากที่สุดนะครับก็คือที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ ซึ่งมันก็คือประเทศโรมาเนียที่ตั้งอยู่ที่ทวีปยุโรปตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง โดยมันมีข้อสันนิษฐานที่ชัดเจนอยู่หนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือตอนที่เราเปิด Inventory ของเกมนี้ขึ้นมา มันจะมีค่าเงินอยู่นะครับ ซึ่งค่าเงินนี้มันเป็นค่าเงินที่มีชื่อว่าค่าเงินลิวโรมาเนียนั่นเอง และก่อนที่จะไปที่ข้อต่อไปนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูที่ Inventory ของเกมนี้ มันมีความคล้ายคลึงกับ Resident Evil สี่ มากๆ และแน่นอนมันมีค่าเงินด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถซื้อปืนหรือว่าซื้ออะไรหลาย ๆ อย่างได้จาก Merchant หรือว่าพ่อค้าได้นั่นเอง ซึ่งถ้าใครชอบระบบการซื้อของขายของแบบภาค สี่ ผมว่าภาคนี้ก็น่าจะมีหลาย ๆ คนที่ชอบเหมือน ๆ กันนะครับ อย่างที่สองนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสกับซีนที่ผมนำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันก่อน ซึ่งจะเป็นจุดที่อีธานได้พบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถที่เหนือธรรมชาตินะครับ บวกกับข้อสันนิษฐานนะครับว่าทำไมจุดเริ่มต้นของทุกอย่างต้องมาอยู่ที่โรมาเนียนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อเราพูดถึงประเทศโรมาเนียนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าแวมไพร์นั่นเอง และเมื่อพูดถึงแวมไพร์เนี่ยมันจะต้องมีสิ่งที่ตามมาเสมอ นั่นก็คือมนุษย์หมาป่านั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็มีการบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับว่า Resident Evil Village จะมีมนุษย์หมาป่าอย่างแน่นอน ซึ่งปราสาทที่อีธานได้เข้าไปเนี่ยก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเป็นปราสาทของแวมไพร์หรือว่าแดกคิวล่าก็เป็นได้ ฟังมาขนาดนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเริ่มจะกาวแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันมีมนุษย์หมาป่ามันก็มันก็กาวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันพอจะมีเหตุผลอยู่บ้างนะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับ re แปด หรือว่า Resident Evil Village ที่ทุกคนได้เห็นกันในตอนนี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันเคยเป็น Resident Evil Revelation สาม มาก่อน แต่เนื่องจากว่าเกมมันดีเกินแบบดีมากๆ เขาก็เลยทำการยกเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ให้มันกลายเป็นภาคหลักขึ้นมา ซึ่งเมื่อพูดถึง Revelation สาม เนี่ย เราก็ต้องย้อนไปที่ Revelation สอง นะครับ ซึ่งก็เป็นภาคก่อนหน้านั้น มันจะมีตัวละครหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Alex Wesker เธอเคยคิดค้นโปรเจกต์นะครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นอมตะได้โดยการย้ายโอนจิตวิญญาณไปอยู่ในอีกคนคนหนึ่งนั่นเอง ซึ่งในตอนจบของภาค Revelation สอง เนี่ย เหมือนว่าเขาจะทำสำเร็จด้วยนะครับ เพราะว่าจิตวิญญาณของ Alex Wesker ไปอยู่ในร่างกายของนาทาเลียคอร์ดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แน่นอนวิธีการทำให้ตัวเองเป็นอมตะในรูปแบบนี้เนี่ย มันจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้จบ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นอมตะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนย้ายคนไปอีกคนนึงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นแวมไพร์โดยใช้เทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนหลายๆคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าแวมไพร์เนี่ยสามารถเป็นอมตะได้ ซึ่งสิ่งที่ยืนยันได้เพิ่มเติมนะครับว่าโลกใบนี้เนี่ยอาจจะมีแวมไพร์จริงๆนะครับ นั่นคือฉากนี้เลยเป็นฉากที่มีใครสักคนกำลังยืนมองอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าภาพด้านหลังเนี่ยมันเป็นฝูงค้างคาวกำลังบินว่อนอยู่เลยนะครับ ไม่รู้แหละว่าค้างคาวเนี่ยมันจะออกมาหากินหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมสรุปจากการคาดเดาเนี่ยผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาว เธอก็คือนาทาเลียคอร์ดา ที่อายุมากขึ้นและก็แปลงตัวเองให้กลายเป็นอเล็กเวสเกอร์และได้รับพลังแวมไพร์จนทำให้ตัวเองกลายเป็นอมตะนั่นเองนะครับและแน่นอนเมื่อมีอเล็กเวสเกอร์ก็ต้องมีผู้ติดตามของเขานั่นคือแดเนียลแฟบรอนนั่นเองซึ่งเมื่อเราเอารูปของแดเนียลแฟบรอนตอนที่เขายังหนุ่มนะครับมาเปรียบเทียบในตอนนี้เอาง่ายๆเลยแค่แว่นนะครับมันก็มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลยนะแต่ผมก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่ามันก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะเช่นจุดตำหนิที่แดเนียลแฟบรอนด้านซ้ายมีแต่ว่าด้านขวาเนี่ยดันไม่มีรวมถึงแผลเป็นที่ด้านขวามีแล้วด้านซ้ายไม่มีนะครับแต่บางทีเขาอาจจะ remodel ใหม่ใครจะไปรู้ล่ะครับจุดต่อมาเราจะมาพูดถึงยายแก่คนหนึ่งนะครับซึ่งเธอจะมาพร้อมแพะที่เป็นแพะตัวสีดำๆเนาะซึ่งเมื่อเราเอาสองข้อมูลนี้มารวมกันยายแก่คนนี้อาจจะเป็นลูกาลูก็เป็นได้ซึ่งถ้าให้อธิบายคร่าวๆสำหรับสัตว์ประหลาดลูกาลูนะครับเธอคือยายชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านและรับใช้ปีศาจนะครับเมื่อตกกลางคืนเธอจะละทิ้งร่างของตัวเองและกลายเป็นลูกไฟคอยมองหาเหยื่อและดูดเลือดดูดเนื้อพวกมันจนสิ้นและเมื่อไหร่ที่มันได้เลือดเนื้อตามที่มันต้องการแล้วมันจะกลับไปยังร่างของตัวเองเพื่อกลายเป็นหญิงชราอีกครั้งและส่งเลือดนี้ไปบูชาให้กับปีศาจหรือว่าถ้าเราคิดแบบตื้นๆนะครับง่ายๆเลยยายคนนี้ก็คือ merchant หรือว่าคนที่จะขายของให้กับเรานั่นเองนะครับอันนี้แบบตรงๆเลยง่ายๆเลยอย่างต่อมาครับผมใครจำได้ไหมว่าตอนแรกที่มีอาพูดถึงเรื่องนิทานเนี่ยเธอกำลังพูดถึงว่ามีคนคนหนึ่งกำลังพรากลูกจากตัวของแม่ไปใช่ไหมล่ะครับมันไปตรงกับตัวอย่างนี้พอดีเลยนะมันจะเป็นจุดที่ตอนแรกเนี่ยผู้หญิงคนนี้กำลังถือลูกอยู่ซึ่งเป็นลูกแบบว่ากำลังเด็กๆเลยนะครับแล้วตัดมาอีกฉากหนึ่งเป็นฉากที่อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ต้องเดินจากสิ่งอะไรบางอย่างไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ถือลูกอีกต่อไปแล้วนะครับเป็นไปได้ไหมว่าเธอคนนี้เนี่ยอาจจะถูกใครบางคนพรากลูกออกไปจากตัวเธอนั่นเองมาถึงหัวข้อเกือบสุดท้ายนะครับอันนี้น่าจะเป็นจุดที่หลายๆคนสงสัยเหลือเกินว่าทำไมคริสถึงยิงมีอา
Why?
ซึ่งต่อให้ใช้กี่ทฤษฎีในตอนนี้เนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้เลยนะครับว่าแท้จริงแล้วเหตุจูงใจที่คริสเนี่ยต้องยิงมีอาถึงขนาดนั้นมันเพราะอะไรกันแน่คือถ้ายิงนัดเดียวเนี่ยยังพอทนได้นะแต่ว่าห้านัดนี้มันเกินไปจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเราจะสังเกตด้วยนะครับว่ามีอาเนี่ยก็เจ็บตัวมาพอสมควรแล้วคือเขามาเพื่อฆ่ามีอาจริงๆอ่ะแบบไม่ต้องสงสัยเลยทีนี้ทำไมถึงต้องฆ่ามีอาด้วยผมขอแยกเป็นสองทฤษฎีแล้วกันนะครับทฤษฎีแรกคือมีอายังทำงานให้กับ The Connection อยู่การกำจัดคนของ The Connection ทิ้งไปเนี่ยอันนี้ก็ พอจะทนได้นะครับ แต่อย่างที่สองที่ผมคิดมาได้เนี่ยก็คือมีอายังมีเชื้อของเอเวอลินติดอยู่ เหมือนแบบประมาณว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้ก็เลยปลิดชีพทิ้งซะเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าคิดในทฤษฎีนี้คริสเนี่ยจะต้องฆ่าโซอี้ไปก่อนหน้านี้แล้ว และรวมไปถึงต้องฆ่าอีธานในอนาคตด้วย เพราะว่าสามคนนี้เนี่ยก็ล้วนแต่ติดเชื้อเอเวอลินกันทั้งนั้นเลย แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ตอนนี้คริสก็กลายเป็นตัวร้ายเต็มตัวแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนจับตามองกับสัญลักษณ์นี้เป็นอย่างมากเลยนะ คือแบบมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็มาดูกันว่าสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรกันแน่ เพราะโปรดิวเซอร์ของเกมนี้ปีเตอร์แฟเปียโนเนี่ยเขาบอกว่าสัญลักษณ์นี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะมากๆนะครับ โดยผมคิดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ มันคือสัญลักษณ์ Umbrella ที่ทำการดัดแปลงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เมื่อเราเอาโลโก้นี้ไปเปรียบเทียบกับโลโก้ของ Umbrella นะครับ พอมารวมกันแล้วเนี่ยมันมีรูปทรงที่มีความคล้ายคลึงเป็นอย่างมากนะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่า Umbrella จะมาสร้างลัทธิไว้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยการนำเด็กไปทดลองให้กลายเป็น werewolf ขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น ย้ำว่าทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาเองล้วนๆเลยนะครับ ถ้ามันมีความผิดพลาดประการใดหรือทำให้ใครไม่พอใจนะ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยจริงๆ แล้วในเดือนสิงหานะครับ จะมีข้อมูลเพิ่มเติมของ Resident Evil Village มาอีก ยังไงก็รอติดตามจนถึงวันนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ถ้าใครชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม